สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้เรามาอยู่กันใน map
มันอยู่ไม่ไปใส่
Family Paradise นะครับโอเค คนนี้มาดูเพย์กับฟองเคเมททำไมเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยว้าจะทำตกโอ้โหไปไกลเลยโดน VIP ปุ๊บโอ้โห
เอา
เฮ้ จึ๊บโอเค
เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จึ๊บ
เนี่ย
โอเค
เอาไปเมื่อจานเนี่ย
กินข้าวอยู่ แกเป็นใครแกเป็นใครท่านผู้ชม
พอดีมาม่าถามว่าจะเอาอะไรที่เซเว่น
เฮ้ยเหมือนเนี่ย ท่านผู้ชม ไปใครครับท่านผู้ชมผมกำลังอัดคลิปอยู่ใครๆก็รู้กันหมดเอาหายไปไหนเนี่ยเพื่อน ใครก็ไปออกเกมแล้ว
พอดีไม่เอาใช่ไหม
ไอ้ฟองหายไปไหนของมันเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมผมกำลังอัดคลิปอยู่ถ้าผมกำลังอัดคลิปอยู่ทำไมวะ
จะเอาอะไรที่เซเว่น ไม่เอาใช่ไหมจะบอกมาม่า
โอเค นี่เพื่อนไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร เฮ้ย โอเคเมทคนนี้ออกไปแล้วอ่ะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บท่านผู้ชม จึ๊บโอเคไปกัน โอเค เดี๋ยวผมจะอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อของนะครับ ซื้อของ นี่นะครับ100 บาทซื้อไป อ่ะยังโอเคซื้อแล้ว ซื้อแล้วอู้ มากันโอเค จะฟอง โอเคเดี๋ยวฉันจะโอ้ยไหนเล่นอะไรนะ ฮึบอึบเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอา โอ้โหเพื่อน อึบ ตูมระเบิดไหมระเบิดไหม เอาไปตรงนู้นระเบิดตรงนู้นนะ เอ้ยฟองเคเมสทำอะไร ทำตัวเป็นดัวโจกหรือไงเนี่ยไปกันต่อ
จะเอาอะไรบอกเด้อ
ลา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  โอเคผมจะมากวนตรงนี้ก่อนนะครับ เหนียว เอาตูม ปึ๊บกดรัวๆกดรัวๆคลิกมองรัวๆคลิกรัวๆตูมระเบิดกว่าเดิมอีกโอ้โหแหลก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  แหลกแหลกตูมแหลกกว่าเดิมอีกแหลกแหลก แหลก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 โอ้โหแหลกแหลกท่านผู้ชมท่านผู้ชมตูมตูมโอ้โหลงเลย โดย โอ้โห ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเหนียว ตูมโอ้โหระเบิดระเบิด เละเละเลยเละเลยโอ้โหประทัดโอ้โหอย่างแรง โอเคโอเคมันอยู่ไหนเนี่ย โอเคโอเคอยู่ไหนนี่แหละ นี่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ละตายจัดการกับแอดมินนี่มันอันนี้มากเลย จัดการกับโหอันนี้ยากมากนะครับท่านผู้ชม ยากมากแต่งตัวเป็นหัวมาแล้วเนี่ยเพื่อน
น้ำมันยุ่งเลย
โอเคครับ
คือทำแม่ทำแบบเลยที่มันแซ่บเลยที่มันอะไรเนี่ย
แต่ว่าแซ่บหลาย
เล่นพี่ลีนนี่นี่นี่เล่นกับแอดมินนี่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  นี่
เรือตุ่นมัน
นี่นี่นี่
เนื้อมัน
บอกแล้วว่าตายเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคไม่ทำไงต่อ
ได้เลย
จึ๊บ เอ้ยน้ำมันอยู่ข้างบนท่านผู้ชม อพยพไปอยู่บนน้ำดีกว่าเอ้ย
มันใส่ยัง
ตาย โอเคผมมีวิธีการแล้วนะครับ ลงไปบนน้ำลงไปบนน้ำ จึ๊บจึ๊บ โอเคนะครับขึ้นไปขึ้นไปอุ้ยอุ้ย ผมหลบได้หลบได้ โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม เหนียวปู โอ้โหตุ้มเลยครับท่านผู้ชม ไปไปไป ตุ๊บตุ๊บ โอเคฟองเคเม็ดไหนอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ กันเฮ้ย ดุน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 มาดีมาดีมาดีสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ไปกินเนื้อ
บาย